บทที่ 28 นายไซ ฉันเพลแล้ว ท่านพระครูหลีกเร้นผู้คนไปปฏิบัติวิปัสสนาตามลำพังในโบสถ์ เพื่อสะสมประสบการณ์ เดินจงกรม1 ชั่วโมง แล้วจึงนั่งภาวนา เวลาผ่านไปอีก1 ชั่วโมง ท่านแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ และเจ้ากรรมนายเวร แล้วจึงกำหนดลืมตา บุรุษ2 คนเดินเข้าประตูโบสถ์มา คนหนึ่งเดินมาตัวเปล่า อีกคนแบกหีบใบเขื่องไว้บนบ่า เข้ามาในโบสถ์ แล้วคนแบกหีบพูดกับอีกคนหนึ่งว่า ถึงวัดป่ามะม่วงแล้ว นี่คือสมภาร ผมจะกลับละ เขาวางหีบลง บอกท่านพระครูว่า หลวงพ่อ ชายผู้นี้เขาจะมาเรียนวิปัสสนา ผมพบเขาที่บางงาเลยอาสาพามาส่ง เขานั่งลงกราบ3 ครั้ง แล้วลุกออกไป บุรุษนั้นกราบ3 ครั้งเช่นกัน หากนั่งนิ่งไม่ยอมพูดจา ท่านพระครูจึงทักขึ้นก่อน โยมมาจากไหนล่ะเนี่ย ผมชื่อในบุญช่วย นามสกุลยิ่งพัฒนาครับ ตอบไม่ตรงคำถาม ยิ่งไปกว่านั้นท่านพระครูก็รู้ด้วยประสบการณ์ ว่าเขาพูดเท็จ ไปอาบน้ำอาบท่าเสียก่อน จะมาเข้ากรรมฐานใช่ไหม ครับ งั้นก็ไปพักที่กุฏิหน้าโบสถ์นั่น อาบน้ำอาบท่าให้สบาย แล้วค่อยมาที่นี่ ท่านชี้ไปที่กุฏิหลังที่นางสะอิ่ง หญิงสองร่าง นางสองชาติ สร้างถวายเป็นกุฏิกรรมฐาน หลังแรกของวัดป่ามะม่วง เมื่อบุรุษนั้นแบกหีบเดินไปยังกุฏิ ท่านพระครูจึงเดินออกไป ญาติโยมที่ศาลาให้ปฏิบัติกันตามลำพังก่อน เพราะท่านจะต้องใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมง ในการสงเคราะห์ชายแปลกหน้าผู้นั้น เมื่อท่านเดินมายังที่อาสนะในโบสถ์อีกครั้ง บุรุษนั้นก็เดินเข้ามานั่งพับเพียบอยู่ตรงหน้า ท่าทางอิดโรย ดูสดชื่นขึ้นหลังจากได้อาบน้ำชำระร่างกายแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้ว่าบุรุษผู้นี้พูดเท็จ ตั้งแต่เรื่อง ชื่อและนามสกุล ครั้นจะให้เขาเล่าความเป็นมาให้ฟัง เขาก็ต้องโกหกอีก จึงออกอุบายว่า ก่อนจะเรียนวิปัสสนา อาตมาจะให้โอวาทก่อน ขอให้ตั้งใจฟัง แล้วท่านจึงพูดเรื่องที่ตรงกับเรื่องของเขา คนบางคนพอมีปัญหา ก็คิดจะฆ่าตัวตาย ไม่ได้รู้เลยว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า กิจโฉมนุสสะปฏิลาโภ ทำไมถึงต้องคิดฆ่าตัวตาย ตายแล้วจะหมดปัญหาหรือเปล่า ก็น่าคิดแก้ปัญหา ตายแล้วจะหมดปัญหาหรือก็เปล่า น่าจะคิดแก้ปัญหา วิปัสสนานี่วิเศษนัก สามารถแก้ปัญหาได้ถ้าปฏิบัติถึงขั้น การจะเจริญวิปัสสนาจะต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน ต้องรักษาศีลให้ครบทุกข้อ ใครจะละเมิดศีลแม้เพียงข้อเดียว คนนั้นจะปฏิบัติไม่ได้ผล คำพูดของท่านพระครูทำให้คนฟังร้องไห้ ภิกษุรูปนี้พูดราวกับรู้ความในใจของเขา อ้าว ทำไมร้องไห้ล่ะโยม มีเรื่องอะไรในใจหรือ ท่านถาม ทั้งที่รู้เรื่องราวของเขา โดยไม่ต้องให้ใครมาบอก ประสบการณ์ที่สะสมไว้มาก ทั้งจากสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ทำให้ท่านสามารถรู้ในสิ่งที่คนปกติธรรมดาไม่รู้ มีครับหลวงพ่อ ผมขออนุญาตเล่าถวาย ผมยอมจำนน หลวงพ่อต้องเป็นผู้วิเศษแน่ๆ ถึงได้รู้เรื่องราวของผมทั้งๆที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน บุรุษนั้นพูดทั้งน้ำตา ชีวิตที่หมดความหวังกลับมีความหวังขึ้นมาเมื่อได้พบผู้วิเศษ เช่นพระภิกษุรูปนี้ อาตมาไม่ใช่ผู้วิเศษหรอกโยม เพียงแต่อาตมามีประสบการณ์มากกว่า ปกติคนธรรมดาทุกคนสามารถมีประสบการณ์เช่นนี้ได้ หากตั้งใจปฏิบัติ ไหนเล่าไปซิเรื่องเป็นยังไงมายังไง ห้ามโกหกนะ ถ้าโกหกอาตมาจะไม่ช่วย ครับ ผมจะไม่โกหกแล้ว ท่านหูทิพตาทิพออกอย่างนี้ ผมจะโกหกได้อย่างไร ท่านต้องช่วยผมนะครับ เขาก้มลงกราบ3 ครั้ง ด้วยอาการนอบน้อม เล่าเรื่องของโยมเถอะ ประเดี๋ยวอาตมาจะต้องไปสอบอารมณ์ให้กับญาติโยมบนศาลา สำหรับท่านทุกเวลานาทีมีค่าเสมอ ครับ ผมจะเล่าเดี๋ยวนี้ คือผมชื่อนายไซ นามสกุลเรื่องเรืองพัฒนา บ้านเดิมอยู่จังหวัดแพร่ แต่มาทำงานที่โรงงานยาสูบจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมเรียนจบแค่มัธยม6ตอนมาทำงานใหม่ๆผมมีตำแหน่งเป็นเสมียน ผู้จัดการเมตตาผมมาก เลื่อนตำแหน่งให้เรื่อยๆ กระทั่งได้เป็นหัวหน้าพัสดุ ต่อมาผู้จัดการกับรองผู้จัดการไม่ถูกกัน รองผู้จัดการฟ้องผู้จัดการในข้อหาทุจริต และเขาก็ขอให้ผมไปเป็นพยาน ทำให้ผมอึดอัดมาก เพราะถ้าผมให้การไปตามความเป็นจริง ผู้จัดการซึ่งมีบุญคุณกับผมก็ต้องติดคุก แต่ถ้าผมเข้าข้างผู้จัดการ ก็เท่ากับผมรู้เห็นเป็นใจกับท่านโกงรัฐบาล ผมจึงตกที่นั่งลำบาก แก้ปัญหาไม่ตก ก็เลยคิดจะฆ่าตัวตาย ท่านพระครูขัดขึ้น ครับ เพราะผมมองไม่เห็นทางที่จะแก้ปัญหาได้ ผมมีลูกเล็กๆ3 คน คนที่4ยังอยู่ในท้อง จะคลอดอีก2 เดือนข้างหน้า ผมตัดใจบอกลาลูกเมีย ว่าจะติดต่อธุระที่กรุงเทพ พวกเขาก็ไม่สงสัย แต่ตัวผมนั้นเหมือนใจจะขาดกลุ้มอกกลุ้มใจ ข้าวปลาทานไม่ได้ ผมก็เก็บเสื้อผ้าใส่หีบ นั่งรถยนต์ลงมาที่สถานีรถไฟตะพานหิน ตีตั๋วรถไฟจากสะพานหินไปกรุงเทพ แต่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุไร พอรถถึงสถานีลพบุรี ผมก็แบกหีบลงจากรถ คิดว่าไม่ไปกรุงเทพแล้ว ขอตายที่ลพบุรีนี่แหละ ลงจากรถไฟแล้วผมก็เรียกสามล้อให้พาไปส่งที่โรงแรมทหารบก พอตกกลางคืน จึงนั่งเขียนหนังสือลาตาย ผมเขียนบอกไว้อย่างละเอียดว่า เป็นใคร ชื่ออะไรอยู่ที่ไหน และทำไมถึงต้องมากินยาตายที่โรงแรมแห่งนี้ เขียนไปผมก็ร้องไห้ไป ข้าวปลาก็กินไม่ลง แม้จะหิวแต่ก็กินไม่ลง กินกาแฟเย็นไปถ้วยเดียว ในหนังสือผมขอร้องทางโรงแรม แจ้งให้ภรรยาผมทราบด้วย ผมนั่งเขียนตั้งแต่หัวค่ำ กระทั่ง2 ยามจึงเขียนเสร็จ จากนั้นก็นำยาฆ่าแมลงที่เตรียมมาจากบ้านเทใส่แก้ว ไฟฟ้าโรงแรมส่องริบหรี่ ไม่สว่างไสวเหมือนที่เพชรบูรณ์บ้านผม ผมนั่งชั่งใจอยู่นานกว่าจะยกแก้วยาพิษขึ้นดื่ม พอขอบแก้วจรดริมฝีปาก ไฟก็สว่างพรึบขึ้น ผมตกใจ ยาหกไปหน่อยหนึ่ง เหลือบมองนาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝาเป็นเวลาเกือบตีหนึ่ง คนคงใช้ไฟน้อยลง ไฟจึงสว่างขึ้น ผมตั้งสติวางแก้วยาลง นึกตำหนิตัวเองว่า ทำไมเราถึงทำอย่างนี้ พ่อเราปู่เรา ก็เป็นมัคคนายกวัด ใจบุญสุนทาน เรามาฆ่าตัวตายแบบนี้ก็จะเสียชื่อเสียงของวงตระกูล แล้วผมก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า เราน่าจะไปหาสำนักวิปัสสนา ไปปฏิบัติที่สำนักสักระยะหนึ่งเผื่อจะเกิดแก้ปัญหาได้ ผมก็นั่งคิดอยู่อย่างนั้นตลอดคืนไม่ได้นอนเลย พอรุ่งเช้าผมจ่ายค่าโรงแรม ออกจากโรงแรมคิดแบกหีบเสื้อผ้ามาที่ท่าโพ ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี บังเอิญมีรถที่กำลังจะออกจากท่าโพไปสิงห์บุรี ผมก็เลยส่งหีบ ให้กระเป๋ารถ แล้วก็ขึ้นรถมากับเขา เสียค่าโดยสาร1 บาท คงจะเป็นบุญวาสนาของผม ที่ทำให้รถมาเสียตรงบางงา เขาก็ช่วยกันแก้อยู่นาน ก็ยังวิ่งไม่ได้ ผมจึงลงจากรถ และขอให้กระเป๋า รถส่งหีบบนหลังคาตามมา แบกหีบเดินเข้าไปในร้านกาแฟ สั่งโอเลี้ยงมาดื่มแก้วหนึ่ง เจ้าของร้านกาแฟถามว่าจะไปไหน ผมก็บอกไม่รู้ คนที่แบกหีบมาส่ง โยมนั่นน่ะใช่ไหม ครับ ผมก็นั่งคุยกับเขา คุยไปคุยมาก็เกิดถามว่าเขารู้จักสำนักวิปัสสนาที่ไหนบ้าง เขาบอกวัดป่ามะม่วงไงจะพาไปเอาไหม ขอค่าแบกหีบ5 บาท และจะส่งถึงวัด ผมก็ตกลง เขาก็ขอให้จ่ายค่าจ้างก่อน แล้วจึงจะพามาที่นี่ล่ะครับ เอาล่ะ เป็นอันว่าโยมมาถูกวัดแล้ว ที่นี่จะแก้ปัญหาได้ หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าโยมมีความเพียรมากน้อยเพียงใด อย่าลืมนะ วิปัสสนากรรมฐานแก้กรรมได้ แต่ต้องปฏิบัติอย่างจริงจัง ไม่ใช่มาทำจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำโยมพร้อมที่จะปฏิบัติหรือยัง พร้อมแล้วครับ ผมต้องปฏิบัตินานเท่าไหร่ครับ ถึงจะแก้กรรมได้ อันนี้ยังตอบไม่ได้ เพราะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เป็นต้นว่าโยมมีบุญเก่ามาบ้างไหม และที่สำคัญที่สุดก็คือกรรมปัจจุบัน ซึ่งได้แก่ความเพียรพยายามของโยมเอง เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อยู่ที่นี่7 วัน รักษาศีล8อาตมาจะให้กรรมฐานเดี๋ยวนี้ จากนั้นท่านพระครูก็ให้เขาอาราธนา อัฐศีล ท่านให้ศีล และ ให้กรรมฐานเสร็จแล้วจึงบอกเขาว่า เอาละให้เดิน1 ชั่วโมง นั่ง1 ชั่วโมงสลับกันไป ปกติแล้วคนที่เริ่มปฏิบัติใหม่ๆ อาตมาจะให้เดินและนั่งอย่างละ30 นาที แต่ในกรณีของโยม ถือว่ามาปฏิบัติแก้กรรม ต้องใช้ความเพียรมากเป็นพิเศษ จึงให้เดิน และให้นั่ง อย่างละ1 ชั่วโมงในวันเริ่มต้น และจะเพิ่มขึ้นในวันต่อๆไป เมื่อนั่งภาวนาเสร็จขอให้แผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้จัดการ รองผู้จัดการ ตลอดจนทุกคนที่เกี่ยวข้อง ขอให้เขามีความสุข ภายใน7 วันก็จะรู้ผล ครับ ผมจะตั้งอกตั้งใจปฏิบัติให้ดีที่สุด ผมพบทางสว่างแล้ว บุญบันดาลให้ผมมาพบหลวงพ่อ ผมจะไม่คิดฆ่าตัวตายอีกต่อไป ท่านพระครูแนะนำเรื่องการปฏิบัติจนเขาเข้าใจเป็นอันดีแล้ว จึงปล่อยให้เขาปฏิบัติตามลำพังอยู่ในโบสถ์ ส่วนท่านต้องไปสอบอารมณ์ให้กับญาติโยมที่ศาลา เมื่อท่านไปถึงก็พบแม่ชีก้อนทองรออยู่ เบื้องหลังแม่ชีเป็นสตรีวัยกลางคนอายุราวๆ50กับลูกสาววัย20แม่ชีกราบ3 ครั้งแล้วจึงเอ่ยว่า หลวงพ่อ ฉันจะขอลา หลานฉันมารับไปอยู่ด้วย ฉันอยากให้หลานได้บุญด้วยการปรนนิบัติรับใช้ฉัน ในบั้นปลายชีวิต จึงตัดสินใจไปอยู่กับเขา เพราะ ที่วัดนี้ฉันหมดห่วงแล้ว เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นพิกุลกลับไปสวรรค์ ฉันไม่ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อสวดมนต์ เป็นเพื่อนเทวดาอีก ภาระหน้าที่ของฉันสิ้นสุดลง แต่การปฏิบัติกรรมฐานยังดำเนินต่อไป ฉันจะไปสอนพวกหลานๆให้เขาปฏิบัติกันด้วยจ้ะ ขออนุโมทนา แม่ชีคิดถูก ที่อยากให้พวกหลานๆได้บุญ ไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานอีกแล้ว ไม่มีจริงๆแล้วนี่แม่ชีจะไปอย่างไร หลานเขาเช่าเรือมารับจ้ะ ฉันต้องขอขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้ให้อาศัยอยู่บนศาลาหลังนี้ ฉันได้รับประโยชน์มหาศาลจากการอยู่ที่นี่ ขอให้หลวงพ่อจงเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉันเชื่อมั่นว่า ท่านจะไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก พูดจบแม่ชีวัยเกือบร้อยก็ก้มลงกราบท่านพระครู3 ครั้ง หลานสาววัย50กับเหลนวัย20ก็กราบลาท่านสมภารด้วย นายไซรุ่งเรืองพัฒนา ปฏิบัติกรรมฐานอย่างตั้งอกตั้งใจ เพราะเชื่อมั่นว่ากรรมฐานจะช่วยแก้ไขปัญหา ที่เขากำลังเผชิญอยู่ ท่านสมภารอนุญาตให้เขาปฏิบัติอยู่ในโบสถ์ได้ และยังให้เพิ่มเวลาในการเดินและการนั่งขึ้น วันละ20 นาที เวลาผ่านไป6 วัน เขาจึงเดินจงกรมและนั่ง อย่างละ2 ชั่วโมง40 นาที ท่านพระครูให้การสอบอารมณ์อย่างใกล้ชิด และท่านก็รู้ว่า เขาปฏิบัติได้ก้าวหน้าถึงขั้นสามารถแก้กรรมได้ หลังจากสอบอารมณ์เสร็จ เขากราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อครับ พรุ่งนี้ผมต้องนมัสการลา ผมปฏิบัติมา6 วันแล้ว พรุ่งนี้เป็นวันที่7และวันสุดท้าย อ๋อ นี่จะครบ7 วันแล้วหรือ งั้นพรุ่งนี้โยมก็ต้องเดินและนั่งให้ได้อย่างละ3 ชั่วโมงนะสิ ครับ พรุ่งนี้ผมจะมาปฏิบัติตั้งแต่ตี 4ไปจนถึง10 โมงเช้า ซึ่งเท่ากับปฏิบัติ6 ชั่วโมงติดต่อกัน ผมสบายใจขึ้นมาก ไม่วิตกกังวลเรื่องนั้นแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ผมปรงตกแล้วครับ เขาพูดอย่างน่าชื่นตาบาน ดีมาก แสดงว่าโยมปฏิบัติถึงขั้น เอาเถอะพรุ่งนี้ก็รู้ผล รับรองว่าโยมแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอน ท่านบอกเขา เพราะเห็นว่า พรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น เวลาตี 4ของวันรุ่งขึ้น นายไซตื่นขึ้นปฏิบัติกรรมฐานตามที่ตั้งใจไว้ เขาเดินจงกรมเป็นเวลา3 ชั่วโมง จนรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างแข็ง และแกร่ง แล้วจึงนั่งกำหนดพองหนอยุบหนออีก3 ชั่วโมง ครั้นครบเวลาที่จะกำหนดจึงแผ่เมตตาไปให้บุคคลต่างๆ ดังที่ปฏิบัติมาตั้งแต่วันแรก จากนั้นจึงกลับไปยังกุฏิที่พัก จัดการเก็บข้าวของ และกวาดถูทำความสะอาดกุฏิ เสร็จแล้วเขาก็เดินไป ตลาดปากบาง เพื่อซื้อตะเกียงเจ้าพายุมาถวายวัด เขามาได้รับแสงสว่างจากวัดแห่งนี้ จึงต้องการที่จะ ตอบแทนด้วยการให้แสงสว่าง กลับจากตลาดคงได้เวลารับประทานอาหารกลางวัน เสร็จจากรับประทานอาหาร ก็จะนมัสการลาท่านสมภารเพื่อกลับเพชรบูรณ์ ฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว ท่านพระครูเดินมาที่โบสถ์เพื่อปฏิบัติวิปัสสนา หากครั้งนี้ท่านเดินและนั่งอย่างละ30 นาที เพราะรู้ว่ามีแขกมาหาในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้า บุรุษวัยใกล้70เดินเข้ามาในโบสถ์ ตามมาด้วยคนแบกหีบ เป็นเวลาที่ท่านพระครูแผ่เมตตาเสร็จ และกำหนดลืมตา ท่านจำคนแบกหีบได้ แต่บุรุษอีกคนหนึ่งที่มาด้วยท่านไม่เคยเห็นมาก่อนหลวงพ่อครับ ลุงคนนี้เข้ามาตามหาหลานเขย สงสัยจะเป็นคนคนเดียวกับที่ผมมาส่งเมื่อ7 วันก่อน เขาพูดกับท่านพระครู หลังจากวางหีบ และกราบ3 ครั้งแล้ว บุรุษที่มาด้วยกราบเบญจางคประดิษฐ์ อย่างสวยงาม แล้วเรียนท่านว่า กระผมตามมาหาหลานเขยขอรับ คนนั้นใช่ไหม ท่านพระครูชี้ไปที่นายไซ ซึ่งกำลังเดินเข้าประตูโบสถ์มา มือข้างขวาหิ้วตะเกียงเจ้าพายุมาด้วย ใช่ขอรับ หลานเขยกระผมจริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เขาพูดอย่างยินดี นายไซกราบพระแล้วจึงไหว้บุรุษวัย ใกล้70พรางถามลงมาอย่างไรครับเนี่ย ก็มาตามหาเองนะสิ เจ้านายทางกรุงเทพ เขาโทรเลขด่วนมาบอก ให้บอกเองไปพบที่กรุงเทพ เพื่อให้การ ถ้าไม่ไปภายใน7 วันจะต้องถูกไล่ออก และถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาร่วมกันทุจริต แล้วลุงมาอย่างไรครับ รู้ได้อย่างไรว่าผมอยู่ที่นี่ ลุงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน พอเมียเองได้รับโทรเลข เขาก็บอก ไม่รู้จะไปตามที่ไหน เพราะกรุงเทพมันกว้างมาก ก็เลยขอให้ลุงช่วยตามให้ที ทีนี้ลุงก็เคยปฏิบัติวิปัสสนาสมัยที่เป็นพระ อ๋อโยมเคยเป็นพระหรือ บวชอยู่กี่พรรษาล่ะ ท่านพระครูถาม15 พรรษาขอรับ กระผมเจริญวิปัสสนาพอสึกแล้วก็ไม่ได้ทิ้ง ยังคงปฏิบัติทุกวัน เพียงแต่ไม่เคร่งครัดเหมือนตอนเป็นพระ วิปัสสนามีประโยชน์มากนะขอรับ กระผมปฏิบัติอยู่2 ชั่วโมง เดินจงกรม1 ชั่วโมง นั่ง1 ชั่วโมง และอธิษฐานจิตว่าขอให้พบหลานเขย รุ่งเช้ากระผมก็เข้ากรุงเทพ โดยนั่งรถยนต์จากเพชรบูรณ์มาขึ้นรถไฟที่ตะพานหิน แล้วตีตั๋วเข้ากรุงเทพ แต่ไม่รู้เป็นอย่างไร พอถึงลพบุรีก็ทำให้กระผมอยากลง จะว่าบุญบันดาลก็คงจะได้ กระผมแบกหีบลงจากรถ แล้วเรียกสามล้อให้พาไปส่งที่โรงแรมทหารบก ค้างที่โรงแรม1 คืน รุ่งเช้าก็แบกหีบไปที่ท่าโพ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน บังเอิญรถโดยสารกำลังจะออก กระผมก็ส่งหีบให้กระเป๋าและขึ้นรถ เสียค่าโดยสาร1 บาท รถวิ่งมาถึงปางงา ก็เกิดเสียวิ่งต่อไปไม่ได้ เขาก็ช่วยกันแก้ แก้อยู่นานก็ยังวิ่งไม่ได้ กระผมเลยรำคาญ ลงจากรถ บอกกระเป๋าช่วยส่งหีบบนหลังคาลงมาให้ กระผมก็แบกหีบเดินเข้าไปในร้านกาแฟ สั่งโอวัลตินมาดื่มแก้วหนึ่ง ก็คุยกับเจ้าของร้าน ถามเขาว่ารู้จักวัดที่สอนวิปัสสนาบ้างไหม เขาก็บอกมีวัดป่ามะม่วง แต่ถ้าจะให้พาไปต้องจ่าย5 บาท กระผมก็จ่ายให้เขา พอจ่ายเงินเสร็จรถที่กระผมโดยสารมา ก็วิ่งได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้แก้กันอยู่ตั้งนาน เหมือนวันที่ผมมาเลยครับ พอจ่ายเงิน5 บาทให้เจ้าของร้าน รถก็วิ่งได้ทันทีเหมือนกัน นายไซเห็นเป็นเรื่องแปลก โอ้โห ค่าจ้างพามาที่นี่แพงจังนะ ตั้ง5 บาท แพงกว่าค่ารถจากลพบุรีมาสิงห์บุรีเสียอีก ท่านตั้งใจต่อว่าเจ้าของร้านกาแฟ ซึ่งนั่งฟังเรื่องราวอยู่ แม้หลวงพ่อครับ ค่าพาหนะนั้นไม่แพงหรอก แต่แพงค่าแบกหีบตั้งหลายกิโลนะครับ อะไรที่ว่าหลายกิโล หีบหรือว่าระยะทาง ทั้งสองอย่างแหละครับ หีบก็หนักหลายกิโลกรัม ระยะทางก็ไกลหลายกิโลเมตร5 บาทไม่แพงหรอกครับ ตกลงไม่แพงก็ไม่แพง แล้วหันไปพูดกับ ลุงหลานคู่นั้นว่า เอาละ โยมหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว พักที่นี่คืนหนึ่งนะ พรุ่งนี้ค่อยพากันเดินทางเข้ากรุงเทพ อาตมารับรอง 1000% ว่าทุกอย่างเรียบร้อย เพราะบุญกุศลที่โยมได้บำเพ็ญมาตลอด7 วัน ปฏิบัติต่อให้ครบ7 วันนะ นี่เพิ่งได้6 วันครึ่งเท่านั้น ครับหลวงพ่อ ผมขออนุญาตถวายตะเกียงเจ้าพายุ คิดว่าอีกไม่นานไฟฟ้าคงจะมาถึงนะครับ นายไซ รับคำแล้วจึงถวายตะเกียงเจ้าพายุ แด่สมภาร เห็นเขาว่าปีหน้าจะมา ก็ต้องรอกันไป เอาละโยมพักกับหลานที่กุฏินี่แหละ ตามสบายนะ อาตมาจะต้องไปสอบอารมณ์ของญาติโยมที่ศาลา พาลุงไปทานข้าวด้วยคงหิวแล้ว ท่านบอกในใส ส่วนเจ้าของร้านกาแฟก้มลงกราบ3 ครั้ง พร้อมบอกลา